สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกค้าทาง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวนะคะ การจัดส่งแท็กเตอร์คันนี้นะคะ กับแท็กเตอร์ยันมา EF494T ตัวนี้นะคะ 49 แรงม้านะคะ ตัวนี้นะคะอุปกรณ์ดันดินหน้านะคะ ผานไถใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะจะส่งไปที่อำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจแท็กเตอร์มือสองนะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ โทร 0946022291 นะคะ หรือว่าจะช่องทางหน้าเพจ Facebook นะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ คันนี้นะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ดันดินหน้านะคะ แล้วก็ผานไถใหม่นะคะ ผานไถของค่าย CMT นะคะ ตัวนี้สีสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไปทางอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนี่เองนะคะ สนใจแท็กเตอร์มือสองสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ โทร 0946022291 นะคะ กับแท็กเตอร์ยันมา 49 แรงคันนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ